งานก็ได้นะครับ เลิกงานก็แวะเที่ยวพักผ่อน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ออกวิ่งไปท่องเที่ยวได้ไกลๆ ไม่คุ้มจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ สภาพภายนอกแบบนี้นะครับ ภายในแบบนี้นะครับ ยังไงก็เรียกว่าคุ้มครับ สภาพดีทั้งภายนอกภายในเลยนะครับ ภายนอกนี่เท่าที่เห็นนี่ก็เรียกว่าไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเลยนะ ส่วนภายในก็สะอาดเรียบร้อยดีมากๆนะครับ ริ้วรอยความเสื่อมโทรมของอายุการใช้งานรถก็ถือว่าน้อยมากๆ ถ้าได้รถมาแล้วมันเป็นรถสภาพเดิมเครื่องเดิมเราก็ดูแลบำรุงรักษากันไปตามมาตรฐานมันนะครับ แต่ถ้าเกิดไปได้รถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับ ในเมืองไทยก็นิยมใช้กันอยู่ สามสี่ บล็อกนะ หนึ่ง เจ สอง เจ อาร์ บี เจ็ด นะครับ หนึ่ง ยู แซด นะ หกร้อยหกสิบ เทอร์โบ เนี่ยก็มีอยู่ประมาณ สี่ บล็อกประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ขนาดของรถนะ ถ้าไซส์ซีดานมาตรฐานทั่วไปก็ หนึ่ง เจ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะ สำหรับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะ ก็ซีดานรุ่นใหญ่หน่อยนะ ถ้าเป็น อาร์ บี เจ็ด ก็จะเป็นเครื่อง สองพัน ซีซี นะครับ ก็ไซส์มาตรฐานทั่วไปที่เขานิยมใช้กันนะ รถพวกนี้ดูแลรักษาง่ายครับ อะไหล่เยอะเต็มตลาดไปหมด แล้วก็ช่างไทยนะ ก็เก่งเหลือเกินไม่ต้องห่วงรถอะไรมานะครับ อะไรขาดตัวไหนโทรกริ้งเดียว มีครบ มีไม่ครบบางทีดัดแปลงได้ด้วยนะ ภายในรถเนี่ย เท่าที่เห็นนี่ก็เรียกว่าสภาพดี ดีกว่าที่คาดการเอาไว้เยอะนะครับ ถ้าเทียบกับอายุของรถยนต์แล้วถือว่าดีมากๆเลย รถยนต์เนี่ย ถ้าเราได้พามันออกไปวิ่งทางยาวๆบ้างนะ เหมือนเลี้ยงหมาเนี่ยนะ พามันไปออกไปวิ่งออกกำลังกายวิ่งทางยาวๆสัก เอ่อ เหยียบม้วนเดียวสัก ห้าสิบหกสิบโลร้อยโลนะ กลับมาวิ่งในเมืองนะ รู้เลยครับ วิ่งปรื๊ด